สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะผมกับช่องหลงทั่วไทยนะครับวันนี้ผมก็จะมีวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์นะผมมา รีวิวให้ได้ชมนะผมก็รุ่นนี้เป็นรุ่น ที่พ่อนะผมพ่อให้มานะผมตอนปีใหม่นะผม พ่อเขาเอามาจาก น่าจะได้รับมาจากผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะผม ที่บ้านนะผมก็ได้รับมาจาก หัวหน้าเขานะครับก็ ใครที่เข้ามาใหม่นะผมเพิ่งมาดูช่องนี้ครั้งแรกก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะผมจะได้รับชมข่าวสารอัปเดตวิดีโอใหม่ๆไปพร้อมกันนะผมก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย ก็สำหรับรุ่นนี้นะผมเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะผมของหลวงพ่อพัฒน์นะผมเป็นเหรียญ เป็นพระ เหรียญนะผมเป็น รุ่นรวยเลื่อนยศ100 ปีนะผมวัดสร้างนะผมเป็นรุ่นของวัดสร้างเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของกล่องกันก่อนนะผมกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะผมด้านล่างเนี่ยจะเป็นกล่องทึบนะผมสีไข่ไข่ออกไข่นะผมแล้วก็ จะเขียนว่า made in Thailand นะผม made in Thailand คือกล่องในไทยนี่เอง ด้านบนนะผมเป็นกล่องใสนะผมแล้วก็จะมีการสกรีน ขอบสีทองอย่างนี้นะผมเป็นลายไทยลายกนกไทยนะด้านบนด้านล่างทั้ง4มุมเลยแล้วก็เลื่อนลงมานะผมจะเป็น สกรีนว่าที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะผม วัดจัดสร้างนะผมรุ่น รวยเลื่อนยศ100 ปีนะผมรวยเลื่อนยศ100 ปีส่วนด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน ตำบลธารทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ปี 2564 อย่างนี้นะครับนี่ เห็นกันชัดๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยนะผมว่าตัวเหรียญจะเป็นแบบไหนนะผมก็ยังไม่ได้เปิดดูเลยตั้งแต่ รับมาจากพ่อตอนปีใหม่นะผม ก็กลับมาก็ยังไม่มีเวลานะครับได้เปิดดูเลย โอเค เปิดออกมานะผม ฟึบน่าจะเป็นเหรียญเสมานะผมเป็นรูปเหรียญเสมา นี่ไงครับ โอเคเปิดออกมานะผมจะมีแผ่นรองนะผมเป็นกำมะหยี่นะผมแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นบล็อกกำมะหยี่รองนี้สีแดงด้วย โอเคดูจากลักษณะของเหรียญนะผมจะเป็นอัลปาก้านะผมอัลปาก้าซาตินนะครับผมอัลปาก้าซาตินเดี๋ยวมาดูด้านหน้าก่อนนี่นะครับผมอัลปาก้าซาตินลงยานะผม ลงยาธงชาตินะผมลงยาธงชาติซุ้มแดงนะครับลงยาธงชาติซุ้มแดงด้วย ลงยาจีวรนะครับผมเป็นธงชาติแนวตั้งนะผมแนวตั้ง ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นรูปเสมานะผมเป็นรูปเสมาอย่างนี้ เดี๋ยวมาส่องดูกันเลย ไม่รู้ว่าไฟจะเห็นหรือเปล่านะครับ จะส่องยังไงให้เห็นชัดๆก็ลักษณะของเหรียญก็ถ้าดูแบบนี้ก็สวยนะครับสวยนะครับเป็นอัลปาก้า เหรียญอัลปาก้าก็ลักษณะจะสวยนะครับ แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดู ลักษณะของตัวเหรียญให้ชัดๆนะผมส่องกล้องดูนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าด้วย เพราะว่าไฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเค นี่นะครับด้านบนของเหรียญตรงห่วงนะครับ ห่วงเป็นห่วงเรียบนะผมเรียบมนอย่างนี้นะผม เลื่อนลงมานะผมนี่เป็นแบบนี้นะครับ ต้องขออภัยนะมันอยู่ในถุงซีลผมไม่อยากแกะนะครับผมก็อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ จะพยายามให้ชัดที่สุดแล้วกันนะฮะ ก็ด้านบนก็จะเขียนแบบนี้นะผมเป็นอักขระเลขยันต์นะผมเดี๋ยววันอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาหนังสือ <laughs> ผมมีหนังสือยัน108อยู่นะผมเขาจะมีวิธีการอ่านอักขระเลขยันต์ภาษาขอมด้วยเดี๋ยวผมจะเอามาเปิดอ่านให้ได้ดูนะผมจะได้รู้ว่าเป็นยันอะไร นะ <laughs> ครับผม โอเค ต่อมานะผมตรงขอบอย่างเงี้ยก็จะคล้ายๆกับเสมานะผมแต่ลวดลายจะต่างออกไปนะผมเป็นแบบนี้นะครับผม ขยับเข้ามานะผมนี่ทั้งสองด้านนะครับขยับเข้ามานะผมตรงขอบนะผมจะเขียนว่าพระราชมงคลวัชราจารย์นะผมนี่ หลวงพ่อพัฒน์นะผมนี่แบบนี้ฝั่งซ้ายมือนะผมจะเขียนแบบนี้นะผม ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นปุญญกาโมนะผมวัด ห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย นี่นะครับ ลักษณะของเขาเรียกอะไรตัวหนังสือนะผมจะเป็น มนๆนะผมมนๆไม่เหลี่ยมนะผมไม่เหลี่ยมไม่คมนะครับ ก็จะเป็นมนๆแต่ก็ยังมีความ ชัดนะผมความชัดนี่ ชัดๆแบบนี้นะครับ ตรงกลางด้านล่างนะผมจะเป็นหัวเสือคาบดาบอยู่นะครับเสือคาบดาบ อย่างนี้นะครับ นี่ดูในตาเสือนะครับ นี่ เขี้ยวเสือนะครับผมด้านล่างด้านบนนะครับ นี่นะครับ หนวดเสือนะครับ โอเคอย่ามาดูตรงองค์หลวงพ่อนะครับผม นี่ตรงกลางเป็นองค์หลวงพ่อนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นรุ่นวัดสร้างนะครับวัดสร้าง ลักษณะของ องค์หลวงพ่อก็จะดูคมชัดนะผมนี่คมชัด เห็นไหม นี่ก็ลักษณะก็ยังชัดอยู่นะครับจมูก นะครับผม ดวงตานะครับนี่เม็ดในตานะครับผมริมฝีปากนะครับ นี่ดูลักษณะของผิวตรงแขนนะครับผม นี่นะครับ ตรงนิ้วมือนะครับดูนะครับ นิ้วมือตรงเล็บนิ้วโป้ก็ยังมีเล็บลักษณะของเล็บทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ทั้งเล็บซ้ายเล็บขวานิ้วโป้นะครับก็ยังเห็นนะครับแล้วก็นิ้วเท้านะครับผม นิ้วเท้าก็ยังเห็นนะครับมีเล็บนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ ชัดมากนะผมจะ ก็บอกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยนะครับรุ่นนี้ ดูใกล้ๆแล้วก็สวยนะครับ แล้วลงยาเป็นลายธงชาติสวยด้วยนะครับผมแล้วก็พื้นแดงนี่ถูกโฉลกมากครับ พื้นแดงนะครับ โอเคนะครับด้านหน้าก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะผมเดี๋ยวมาดูด้านหลัง เลื่อนจากด้านบนนะครับตรงห่วงหลัง ด้านหลังของห่วงนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมปั๊ม ต่อโค้ดศาลาอย่างนี้นะครับโค้ดศาลาอย่างนี้เห็นไหมฮะลักษณะของการต่อโค้ดศาลานะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นนี้จะตอกตรงห่วงนะผมห่วงด้านบนนะผมจะตอกโค้ดศาลาแบบนี้ แล้วก็ดูตรงขอบนะผมขอบก็จะเป็นแบบ เกินเกินอย่างเงี้ยแต่แบบ ไม่ได้เป็นรอยตัดแบบคมๆนะครับแต่เป็นมนๆอย่างเงี้ย นะครับ นี่นะครับ โอเค โดยรวมนะผมตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปของพัดยศนะผมพัดยศ ซ้ายขวาจะมีเขาเรียกอะไรนรสิงห์ไม่ใช่นรสิงห์เป็นสิงห์นะครับผมเป็นสิงห์ยืนอยู่สองข้างนะผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นยันนะผมยันทั้งสองฝั่งเลยแต่แต่ละยันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ายันอะไรนะครับผม ส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นลำดับหมายเลขรันนะครับรันหมายเลขเป็น787นะผม787นะผมเหรียญนี้ รันหมายเลข787นะครับ787นะครับ ส่วนด้านล่างนะผมจะเขียนว่าเลื่อนรวยเลื่อนยศ100 ปีนะผมรวยเลื่อนยศ100 ปีด้านล่างล่างสุดจะเขียนว่ากรรมการนะผมกรรมการ เป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ส่องให้เห็นนะครับผมนี่สิงห์นะฮะ ตรงพัดยศนะผม ก็ถือว่ามีความละเอียดนะครับผมตรงพัดยศก็ชัดนะครับนี่รายละเอียดครบนะฮะ โอเคครับผมก็เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะผมที่ ผมได้มีไว้ในครอบครองนะครับผมก็เป็น พ่อให้มานะผมจากการไปกลับบ้านไปตอนช่วงปีใหม่แล้วก็พ่อก็ให้มาหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับเป็น ย้ำกันอีกทีนะว่ารุ่นนี้คือรุ่น รวยเลื่อนยศ100 ปีนะผมเป็นรุ่นวัดจัดสร้างนะผมเป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะครับผม เหรียญที่ระลึกในการจัดสร้างศาลาการประเรียนแล้วก็เป็นเหรียญที่วัดจัดสร้างเองนะผมทางวัดจัดสร้างเอง นะผมทางวัดจัดสร้างเอง ซึ่งจำนวนจัดสร้างเนี่ยผมไม่รู้เพราะว่าผมหาใบ รายการไม่ได้นะผมลอง search หาใบรายการและตามชื่อรุ่นนะผมแต่ก็ไม่มีใบรายการให้ได้ดูนะผมแล้วก็ข้อมูลไม่ค่อยได้เจอนะครับไม่ค่อยได้เจอ โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะผมสำหรับการ รีวิวนะครับผมเหรียญวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์นะผม นี่ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็เป็นรวยเลื่อนยศ100 ปีย้ำกันอีกทีนะผมเป็นเนื้อซาตินเนื้ออัลปาก้าซาตินนะผมลงยา ธงชาติพื้นแดงนะผมซุ้มแดงนะครับผมนี่ขอบแดงอย่างนี้นะครับผม หมายเลข 787นะผมรันหมายเลข787นะผม โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมถ้าเห็นว่ามี ทำให้ได้ความรู้นะผมแล้วก็ชอบการทำคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจหรือแม้แต่ผู้รู้ท่านใดที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้นะผมหรือวัตถุมงคลต่างๆที่ผมได้ลงไว้นะผมก็ เข้าไปดูแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมอะไรที่ผมพูดผิดไปหรือ พูดไม่ครบเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมใต้คลิปคนที่เข้ามาดูใหม่เขาจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมก็ขอตัวไปก่อนนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับผมฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ